ไม่รู้ เราไปไหนได้วะ จริง เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยได้ปะ ต่อยได้ปะต่อยได้ อันนี้คือ ทอชก็คือคบเพลิง มีกุญแจแล้วก็มีหิน แล้วมันใช้ตังค์ด้วยอ่ะ เฮ้ย เหลือสองเหลือ2 บาทที่หายละโบร เออไม่กินราคาอยู่ฝั่งนี้ เอ้า ข้างหลังพี่เนี่ยไอ้หมอเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไร อุ้ย0 บาท0 บาท0 บาทเก็บเก็บเก็บ โอ้ย อืม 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 เฮ้ยแล้วตอนนี้ยังไงอะ ไม่เชี่ยคนเยอะมากเลยข้างบนอะเชี่ยอะไรไม่รู้ โอ้ผมตาย ผมดูไม่อยู่เลย คือเชี่ยอะไรวะ พี่ชุบหน่อย <laughs> ชุบยังไง อู้หู เหมือนยุ่งกับกองไฟมันละมานี่มาวิ่ง <laughs> คืออะไรวะกูยังเล่นไม่เป็นเลยเฮียอะไรนะ เออเดินดูก่อนเลยนะ มันต้องตีวะผมไม่เข้าใจว่ะ Go to bucket แล้วก็ find food and feed อ๋อนี่ไงนี่ นี่คือกระเช้าเหรอปะ เราลงก่อนเลยปะ
ไม้อยู่ไหนอะ โอเคจำกันให้ได้กัน
นี่
<laughs>
เชื่อเราไปไหนก่อนดีวะ
แล้วประตูตรงนั้นมันคืออะไรไม่มีอะไรหรอก เชี่ย
ลงไปได้อันนี้ก็ลงไปได้เหมือนกัน
จริงๆเราไปไหน
ง่ายก็ตรงไปได้เหมือนกัน
ไปไหนก่อนก็ได้ แทงอะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้ไปไหนอะ
ไม่ ชิบหายแล้วพี่หญิงมาได้ปะ
ไปได้นะ
โอเคกูตกใจเสร็จ
<laughs> จุดไฟ มีหีบ เฮ้ยมี puzzle
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เหยียบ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 กระเบื้องเหยียบกระเบื้อง
เออ เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบอันตรงกลาง
อันนี้ศพคนนะ โอ้ยโอ้ยพี่หญิงพี่หญิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจี
ผมตายปะเนี่ยโอ้ย
เพื่อน โอ้อย่าลงนะจ๊ะ
โอ้ย นี่ไม่ใช่กูไอ้สัตว์ พี่หญิง พี่เอง เจอตัวเองเนี่ย
โอ้ยเก็บเงินก่อน เอามันไปโยนลง หลุมซะ ที่เรายังไม่หยิบ
ใช่ใช่แต่ต้องโทษมันอะไร
มา มา พี่ว่าพี่เจอของ
อะไรอะไร
ศัตรู น่ะน่ะน่ะอ๋อมันมีกรง
มันไปที่อื่นเลย
อ๋อมันเป็นอ๋อขนมปังไม่ได้ไปกินมันโรยเนี่ยพี่โรยไว้เนี่ย ขนมปังเอาไว้โรยพื้น
อ่า
เว้ย
นี่คืออะไรวะ
อาจจะเอาไปไว้ทำ puzzle ไหน
ผมเจออะไรไม่รู้แดงๆครับพี่หญิง นี่คือ
ไหนแดงๆอ๋อ
อะไร
เอาไว้ให้อีราชินีกินปะ โอ้เรากลับไปเราตายแน่ <laughs>
ที่ไหนวะ
เอาของไปให้ น้ำ
ขายที่ไหนวะพี่
ขายกับพ่อใหญ่นี่เหรอไม้ขายได้ปะไออยู่มือไม้ กับพ่อใหญ่ที่ถือถัง
เซล
นี่ไงโยนของลงไป <laughs> กินขนมปังไหมควีน
ได้11 บาท
11 บาทโอ้ยเงินเรามันอยู่ด้วยกันนี่
ไม่ใช่ทางแวะเหมือนเดิมเอาให้เราแวะก่อน ไม่ อยู่ในเมืองนั่นเอง มีไหม
ในเหมืองต้องมีของสิ
ไม่มี
อ่ะ feel เหมือนเราหาของไปขายเอ้ย ไม้ต่อยพี่เหรอ
ผมจะต่อยไม่ผมจะต่อยอันนี้ผมจะต่อยพี่ทำไมอ่ะ
ต่อยคน นี่ไงต่อยคนได้อาวุธ ต่อยโครงกระดูกได้อาวุธกระดูกนะไหมแล้วก็ได้ขนมปังด้วย
ผมเจอในส่วนของ ถุงเงินมา
เก็บไปเลยครับ
พี่ก็ไปถือถุงเงิน
ไม้ป่าได้นะแล้วเราก็เก็บเหรียญเลย
ผ่านแล้ว ต่างหล่นหรือเปล่า
เอาโทษที
โอ๊ย
โดนเพื่อนได้ด้วยล่ะ เรารวยแล้ววะ
มาดูดิไป เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงอ่ะคุย
อะไรอะ
เฮ้ย
What the What ตาย
หญิง
ตาย โอ้โหเสียงโคตรดังตายคู่เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ตกใจสัตว์โอ้
เสียง ที่ซื้อของแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะ เอาตะเกียง
เขาเพลิง16 บาทพี่
อ๋อ พี่นึกว่าตะเกียงฟรีซะอีก ปิ้งไก่เหรอชิคเก้น
เดี๋ยวตีมันวะ
ตีมันเอาของเหรอ เอ้ยมันมองหาไม้นะเฮ้ยแต่มันก็เสียเงินอยู่ดีนะ
เออ
เอาไปละ
น่าจะเกี่ยงเลยนะเออ
เอาถุงเงินมันมา <laughs> คุณดึงกับปนพ่อค้าแล้วหนึ่ง เรื่องอะไรอ่ะ
อุ๊ย หนูหนูพี่หญิงหนูโอ้พี่หญิง
พี่ไม่มีอาวุธเลยดิ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ต่อยก็ได้อืม อืม
เฮ้ยห
อืม
นูนี่ทำอะไรได้ ราชินีกินปะ ไม้มันเสียเงินอยู่ดีนะนะ
ไม่เสียไม่ใช่เหรอเนี่ยเรามี26 บาทใช่ปะ
เหลือ24ไม้เอาไก่ไปแล้วใช่ไหม
อ๋อไก่อยู่นี่
เดี๋ยวพี่ลองหยิบคบเพลิงไหมอุ้ยอ๋อเหลือ0 บาท เอ้
ใช่ใช่
ย
เรากลับไปในนี้กันปะ
กลับไปรถเหรอ
เออกลับไปรถก่อน
ได้
เฮ้ย
แก๊งหนู
โอ๊ย โอ๊ยพี่หญิงตีผมโอ๊ยไฟไหม้โอ๊ยโอ๊ย
หายแล้ว
ตายเออ
เธอแค่เอาไฟจีหนูเอง
ผมไปลดแล้วก็ พี่น่าต้องโซโล่
กดอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เร็ว หนูขายได้ แล้วก็เอาให้ราชินี
เฮ้ย พี่หญิงผมกลับมา
ใช่ เลย
ไม่มีอะไร <laughs> useless สัส เจอกระดูก เจอกระดูกละเจอตังค์เฮ้ยพี่เนี่ยมันมีหินสีเขียวด้วยผมว่ามันต้องตีได้เว้ย
อาจจะเป็นไอ้นี่ไงไอโอเล่อะ
จริง พี่ได้ยินเสียงปะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ว้า
วิ่งพี่หญิงวิ่ง
ย
วิ่งวิ่ง
ไปทางไหนวะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วพี่ไปผิดทางน้องช่วยด้วย
อีกแล้ว หาที่แอบวิ่งแล้วหาที่แอบ
ว้า
ยังอยู่กับผมอยู่ไหม แอบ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 ไม่แอบแอบแอบ
อืม เพื่อไฟแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
เนียนอยู่ผมว่าเนียนผมว่าเนียน ยังอยู่อยู่ ได้ยินเสียงเราต้องแอบก่อนเลยพี่ผมว่า
น่าจะ แต่เมื่อกี้มันมาใกล้โคตร
ไปไหนดีวะพี่ เมื่อกี้เรามาจากทางไหนวะ
ไม่รู้อะ
อ๋อมาทางนี้ เอ๊ะ ดูหมดเนี่ยมันแปลกๆไป
เห็ดพิษ เห็ดพิษไหม จีมัน
พี่จีสิ กระดูก เห็นชิ้นใหม่ ตรงนี้ไปไม่ได้ พี่โดนวะ พี่
เฮ้ย
พี่มัน
มันมีไม้ตัวปลอมมีไม้ตัวปลอม
มีใครไม่รู้ พี่ เอาเองมาดิ ผมอ้อมหลังตีแม่งมาดิเหี้ย เออ เฮ้ยพี่หนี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  เออ ไอสัตว์อยากมาใกล้กู เร็วๆไอ้เหี้ย
<laughs> ลูกท่าไม้แบบ ขาพับไปข้างหลังอะเหลือจะเชื่อ
<chuckles> เออ
มาแล้ว
เกมเรื่องสัส
ยิงไส้กรอกได้ปะวะ
ๆผมมีหอก
โอเคไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเพิ่ม stamina จาก85เป็น110
เหมือนจะชั่วคราวเลย ผมไปแล้ววะ
ไม่รู้ชัวร์คราวหรือเปล่าไหม พี่นึกว่าจะเติมเลือดแต่ไม่ใช่ เติมเลือดยังไงนะ อุ้ย
ระวังรถนะ
มันน่าจะแต่งได้จากข้างนอกนะ
โอ้ดี เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยกูตกใจ ไปได้ปะไปไม่ได้นะ วิ่งระวังรถก็พอ
เอ้าโดนอะไร
ยิงเนื้อ
อะไร
เดี๋ยวผมเก็บแล้ว
บอกพี่ทำไมจะเก็บ
เฮ้ยเอออย่า
ให้เจอแต่
ยิงผมไม่มีอาวุธ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันพี่มีแต่หมัด
ปีไม่ โอ้ยพี่อย่าต่อยผมสิ ผมไม่ใช่คนนั้น
มันเหมือนกัน <laughs> มันกลัวมันกลัวเฮ้ยรถโอเควาย
เออพี่ยิง
ชิบหาย
โอ้พี่ยิงไม่ใช่ทางนี้ พี่ยิงรอผมด้วย พี่ยิงโอ้ย
ไข่ปูน่อง กินกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ แต่ไม่น่าจะเยอะ
เร็วๆไอ้เหี้ย มี แอบขวาได้แอบขวาได้
มันตามมาปะ ไม่ตามมาแล้วปะ
อยู่ปะ
อยู่
อยู่ไปคือเรากลับไป
<laughs>
ได้เนื้อมาสองอัน กับหัวหอมหนึ่งอัน
ทางไหนนะ
เลยเอาพึ่ง
อุ้ยตกใจคบเพลิงพี่หมด
ผู้หญิง วิ่งหลังเข้า จีบกูจีบไหม พี่อยู่ไหน
อยู่นี่
มันไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะผมจีบมันจะตายแล้ว
<laughs> ตัวอะไรอะตัวไม้ปลอมเหรอ
ไปไหนวะ โอ้
ไม่รู้อะ
เอ้าพี่แล้วเรากลับทางไหนวะ
เราต้องไปทางไหน ทางนี่ปะเขียวๆนี่ปะ
ยังไงพี่หญิง
ช่างมันเถอะมันไม่มีของอะไรให้เอาอะ หรืออุ้มมันไปขายได้ปะ
ต่อยมันพี่หญิงต้องไปแล้วคุณจะนี้แล้ว
ไม่ตรงนี้ได้ปะ นี่
ใช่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  ทางไหนวะ
นี่แหละทางคบเพลิงนี่แหละที่เราจุดไว้
เฮ้ยพี่หญิงเดี๋ยว
เป็นตัวดักไอ้ดักเกิด
แล้วก็ทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้
เหมือนจะเป็นทางที่มันดักอยู่นะ
ที่หิ่งห้อยหรืออะไรวะมันใช่มอนปะวะพี่
เหมือนจะเป็นมอนป้าไอตัวที่มัน
หญิง โอ๊ย
ไม้วิ่งวิ่ง
โอ๊ยพี่พี่โอ๊ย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 เออเออ เออ โดนเผา ไอ้เหี้ยหิ่งห้อยมันเผา
แล้ว มันตามมันเผาไปตามไม้
ผมอยู่นี่แล้วพี่หญิง
พี่กำลังไป
พี่หญิงมาตามมานี่เออ
ไม้ไม่เจอไม้ตัวปลอม
ดรอปของไว้ ไอ้สัตว์
ไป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 
ผมต่อยมันตก พี่หญิงมายัง
พี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เออ
มาแล้วว้า กด
วางแล้วกดไปเลยพี่วางแล้วกดไปกด
ไม่ได้
G กดแล้วกด E ไปเลย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว เอาแล้วศพน้องกูอยู่ไหนเนี่ย ไม้ตายข้างในหรือข้างนอก
ข้างในข้างใน
แต่ไม่เห็นมีไม้คนเดียวนอน
สัตว์เลย
เออ
เฮ้ยอะไรทำไมมันลงมายืนอย่างเงี้ย เฮ้ย
จะบอกนะว่าจะเราเป็นอาหารราชินีอะไหม
อะไรอะ เดี๋ยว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 อะไรอะกูก็อาหารมาให้อยู่นี่ไงฮัลโหล
เนี่ยราชินี
อุ้ยเฮียน่ากลัวสัตว์
คือเราเมื่อกี้เราให้อาหารมันไม่พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเนอะอย่าเนอะ
นี่
โอ้โห
นี่ป้าอาหาร ใช่ปะ ใช่ปะ นี่เอาตัวกูอีกคนไปกินเลยไอ้เฮีย
แล้วตัวไม้อีกคนแบบเยอะจัดอะ
พี่หนูเราเนี่ย เอาไปขายปะเดี๋ยวไปกิน
หมดแล้ว วิเอาให้ราชินีกินเดี๋ยวเผื่อมันไม่พอกิน
เดี๋ยว เออเอาหนูไปเราไปซื้อของดีกว่าไป
อย่านะ
โหน่ากลัวเฮียเลย
ไม่เหมือนปริมาณอาหารไม่พอปะหรือยังไง
ไม่รอดมันแม่เนี้ย
นั่นสิ
ก็ให้ไปแล้วหรือว่า
ไม่ถ้าเราไปตีละครั้ง
พี่หญิงวะ
<laughs> เราต้องโดนแร่
พี่หญิงโอ้โห คือมันต้องสั่งเวยคนหนึ่งเหรอเฮียมันน่ากลัว
ตีเอง
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะเราอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หญิงเราต้องเอาอาหารนี่ไงพี่หญิงไปทิ้งไว้ไง ชัวร์เลยอย่าแดกกูนะ เออนี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่จริงด้วย
วิหลอดขึ้นเยอะแล้ว
มึงว่ากูต้องเป็นอาหารไปแล้ว เบื่อเป็นเสือครับอยากเป็นเหยื่อ แต่ไม่ใช่กับมึงนะ เดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยผมเหนื่อย น่าจะ เยอะแล้วปะ
มันไม่กินพวกหนูกับพวกตัวไม้อีกคนหรือเปล่า <laughs> มันกิน
นี่ไงหลอดเยอะอยู่นะ
มันพอที่จะนอนแทบได้ไหมลองตีดู
ตีปะตีปะ เอานะ
โอเค
อุ้ย
กว่าเผื่อเออ
โอ้โห
เซวิ่ง
เสียบต้องมีตังค์เท่าไหร่
เราป้อน ขึ้นมาเราได้ของขวัญเป็น ฟันเฟือง อะไรไม่รู้แต่เอาไปไว้ในเรือก่อน เรือรถ ตะกร้า บักเก็ต ทำอะไรได้วะ แต่เราไปดูว่าเราซื้ออะไรดีอะ เอ๊ะ ร้านค้าอยู่ไหน
เนี่ยราคาอยู่ไหน
<laughs>
<coughs> ราคาก็น่าจะอยู่ไอ้ข้างล่างนี่ไง
แป๊บนึงนะ
ถูกปะ
เรามี40 บาทใช้ให้หมดเลย
ข้างล่างมันมีอะไรขายน่าซื้อวะมันไม่มีอะไรขายเราไปที่อื่นกันปะ
เรื่องอันนี้มันมีแต่ default อะ
หรือต้องซื้อวะพี่ ที่เรือเราม
เดี๋ยวีพี่ดูให้
เรือมาสั้น กระเช้า
ไม่มีคบเพลิง ซื้อคบเพลิงก็ได้ เฮ้ยแต่มันมีอันเดียวป่ะคบเพลิงอะ
ใส่เข้าไป ข้างบนคืออะไรวะ พี่เดี๋ยวมาอ๋อพี่หญิงถือฟันเฟืองมาข้างบนหน่อยนึง
ไปดูดิ แป๊บนึง
มันเป็นรูปฟันเฟืองแล้วก็ชี้ขึ้นข้างบน นี่ไงเราต้องมาต่อฟันเฟืองชัวร์ แล้วใครวิ่งเป็นหนูแฮมสโร่อยู่ในกรงน่ะ ใส่ปะ อ่า ใส่ทำไมใส่ทำไมวะ
ไม่รู้ไม่เห็น
อ๋อนี่ไงฟันเฟืองมันต้องมีสามอันด้วยพี่
อ่า เราแบบฟีดหนึ่งครั้งแล้วไง
ใช่ เฮ้ยพี่หญิง
ส่วนพี่จะไปเปลี่ยนสีตา
ฮ่าฮ่า
นี่ไงเราซื้อฟันเฟืองเลยไม่ได้เหรอ
ฮ่า ฮ่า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  เราซื้อทำไมล่ะครับในเมื่อ ฮ่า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 
ขอเปิดหน้าหน่อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
<laughs> มันเกมของคนชั่ว <laughs>
ฮ่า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 
ฉันจะเก็บเงินทำไมในเมื่อ หยิบหมดเลย <laughs> พี่ได้อาวุธละ อ๋อ ก้อนหินต้องใช้กับไอ้นี่ปะ คือไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูโยนไปไหนแล้ววะ
กับอะไรล่ะ
หายแล้วไหมพี่โยนทิ้ง
คนสมัยสติ๊กเหรอ
เออใครจะคิดว่าหนังสติ๊กต้องโยนเป็นอาวุธ
เดี๋ยวไป
เอาแล้วฉันจะเก็บเงินทำไมล่ะ ด่านนี้ป้าที่เราเจอบักโซ่อะ
มีต้องเข้าลิฟต์ เออ ไปหนึ่งสองสาม
นี่
แม่แครอท
แครอท
มาพี่เก็บไว้
อย่าบอกนะว่าไม่ได้เอาไว้กินอะ <laughs> จุดคบเพลิง
เจอกระดูก
อาวุธ
ของดีนะเฮ้ยเจอเห็ด ไก่ย่าเลยอะ
เห็ดพิษหรือ
เสียงมอน เออไปทางไหนดีก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ย พี่หญิงมันไปดูอีก
เลือกเลยเลือกเลย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
เหี้ยโอ้ยพี่หญิงมันเออเออพี่หญิงเออ
แตก
ผมจะตายแล้วแตกยัง
แตกแล้วไปเก็บคบเพลิงคบเพลิงไม้ปะ
โอ้แม่งไอ้เหี้ยแม่ง ตกใจสัตว์
อยู่ๆก็
หอมโอเค ตรงนี้ทางกลับ เฮ้ย
นี่พี่เจอ เงิน
ผมเจอหอมอ่ะพี่หญิงเก็บหอมด้วยวะ
เดี๋ยวพี่ อะไร
โอ้ยรวยวะ
ทำไมหน้าพี่มืด ปาเงินใส่หน้าโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
พี่ตายเลยเชี่ย
เฮ้ยพี่
ก็ว่าทำไมหน้ามืดไอ้เหี้ยของกู โอ้โหเหลือจะเชื่อ มันยืนอยู่เลยไหมมันยังยืนอยู่
เฮ้ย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 
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เชี่ยตัวเชี่ยเลยวะน่า เงินฉัน